วันนี้เวลา 9:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ รองศาสตราจารย์อนันต์ชัยคงจันทร์ ข้าราชการบำนาญสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะอดีตอาจารย์คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิราชสุดา และสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล นายแพทย์กุณฑลโสรัตน์ประธานชมรมแพทย์ศิริราช 75 นำคณะกรรมการชมรมแพทย์ศิริราช 75 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้แทนทีมชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาวพัชรินทร์เหมอังกูล กรรมการผู้จัดการบริษัทกูเม่วันฟู้ดเซอร์วิสประเทศไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทกูเม่วันฟู้ดเซอร์วิสประเทศไทยจำกัด และโรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการประมูลเห็ดทรัฟเฟิลขาวในงาน World Alba White Truffle Auction and Dinner สมทบทุนมูลนิธิโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในพระราชูปถัมภ์ นางสาวหว่องเสี่ยวผิงแคทเธอรีน อดีต เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับหน้าที่ เวลา 14 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย นายกสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นองค์ประธานการประชุมสภาสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ครั้งที่ 56 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โดยมีระเบียบวาระการพิจารณาอาทิการอนุมัติผลการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาขาพยาบาลศาสตร์ สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของคณบดี สำนักวิชาบัณฑิตศึกษาครบรอบ1ปีของการดำรงตำแหน่ง สรุปผลการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ของผู้อำนวยการสำนักงานสถาบันครบรอบ1ปีของการดำรงตำแหน่ง รายงานผลการดำเนินงานสภาวิชาการประจำปี 2567 และแนวทางการขับเคลื่อนของสภาวิชาการในปี 2568 ร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย กับ Japanese Red Cross Kyushu International College of Nursing ประเทศญี่ปุ่น และขออนุมัติรายชื่อและทุนการศึกษาของผู้ลาศึกษาต่อระดับปริญญาเอกณต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา 2568